สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Entry Studio นะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Blue Archive ไม่ใช่เดินเรื่องสายใยและก็ไม่ใช่เดินเรื่องหลักเพราะมันยังไม่มา <laughs> วันนี้เรามาตี raid boss กันสดๆร้อนๆเลยเพราะว่าเพิ่งมานะฮะกับ raid boss ที่ชื่อว่ากลอสนั่นเองฮะมันชื่อว่ากอสนะฮะ
キボトスで行われるさまざまな事件の数々、
กอส ถ้าเป็นเรื่องอะไรคิดว่าเขาจัดการเนี่ย
シャーレに担当してほしいのです。
เข้าอยู่แล้วอ่ะ normal มันง่ายอ่ะ จิ๊บจิ๊บพี่ร้องอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งได้เจอฮาซูมิปืนหนึ่งกู <laughs> ฮาซูมิปืนหนึ่ง <laughs> ก๊อตมาเตียนี่ไม่ใช่หรอไอ้เกาะพิเศษถึงจะเข้าแต่ถ้าฮาซูมิปืนหนึ่งนะไม่น่าเหลือบอกเลย สงสัยต้องอัพอิบุกิซะแล้วอ่ะพี่น้องครับผมโอ้ในอาคารซะด้วยดูสิในอาคารซะด้วยดูข้อความได้เปรียบมันน่าจะเป็นบอสอันนี้นะประเด็นอ่ะ ก็มันตีเกาะพิเศษนะเท่าที่ผมจำได้ ซูรุกิเนี่ยผมจะลองของดูอยู่5ดาวปืนหนึ่งแล้วก็ซากุระโกเกของเรานั่นเองฮะ ซากุระโกได้อยู่นะประเด็นอะแล้วก็พยาแบนก็เอาอันเดียวพอเอาอีโลฮะมาส่วนผู้ช่วยเหลือนั้นผมไว้จะไว้ตอนนู่นเลยนะฮะ โอ้ special ก็ ให้ยืมกันไม่เยอะอยู่ ฮ่า ก็ดี ดีอยู่ดีอยู่มีคนให้ยืมอยู่อยู่กะชุดพละ เฮ้ยส่วนใหญ่ก็5ดาวปืนหนึ่งอันนี้ว่าประเด็นอะ ดีอยู่ดีอยู่เฮ้ยท่านเกลือ ท่านเกลือท่านเกลือเอามิกะท่านเกลือจะเอามิกะเปิดยืมมิกะโอ้ ท่านเกลือให้ยืมมิกะด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้ จริงดิครับ ยิงให้มันติดคีอ่ะน่าจะ work อยู่นะประเด็นอะ วาคาโมะ อันนี้สอยดาวเลย พลังสอยดาว ฮาซูบิ5ดาวปืนหนึ่งจะเบอร์ไหนวะอยากรู้จัง โอเค มิกะกับฮาซูมิบวมบวกบวมกลายเป็นวิลลี่บวม <laughs> บูบี้คนอ้วน อันนี้มัน ฮาซูมิน้ำหนักมีค่าเป็นอานันต์นะฮะฮาซูมิน่ะน้ำหนักมีค่าเป็นอานันต์ยูกะน้ำหนัก100 โลนะ <laughs> ผมน่าจะตี hard ได้อยู่แหละถ้าผมจะขึ้น extreme ก็ต้องไปยืมชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ 7,540,000 คะแนนแต่ผม ต้องหลบรถไฟมัน
まだまだありません。続けていきましょう。
อุ้ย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 
参ります。
ดูดินัดเดียวจะเหลือไหมฮะ ก๊อตกูเนี่ย ฮะโอ้ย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  โอ้ย โอ้โหแป๊บเดียว เฮ้ยแป๊บนึงนะอ้าวตายห่า
続けてまいります。
<laughs> What the fuck <laughs> อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเมื่อกี้ ไม่ทัน
気持ちいいですね。
เอ๊ะ เหตุการณ์มันผ่านไปไวมากครับคนดู เมื่อกี้มันยังไงฮะไอ้ normal เนี่ย กูว่าวาคาโมะคนเดียวเหลือแล้วอะประเด็นอะ นัดเดียวจอดเลยเหรอ เพราะว่าผมอัพวาคาโมะมาตันแล้วไงไอ้ skill EX อะ ดู406เนี่ยมันก็ร่วงเชื่อกู
お待ちしておりました、先生。
เดี๋ยวมันก็ร่วง จำไว้ว่าเดี๋ยวมันก็ร่วง <laughs> เออ จงจำไว้ว่าเดี๋ยวมันก็ร่วง เดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนจากซากุระโกะเป็นยูกา100 กิโลนะฮะย้ายคนไปตรงนู้นตรงนี้นะฮะหลบรถไฟนั่นเอง ย้ายตำแหน่งได้อะ เออต้องเอามิโมริมันย้ายตำแหน่งได้นี่หว่าลืมประเด็นอะ ต้องหลบรถไฟมัน
引き続き前進しましょう。
24ไม่โดน
無理無理。参ります。
อุ้ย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 
これはどうかな。攻撃。
ลองดิ หาซูมิ5ดาวปืนหนึ่งมันจะเบอร์อุ้ยเฮียแรงอยู่ อุ้ยแรงอยู่แรงอยู่เฮียหายไป2หลอดเลย
ここはもう終わりかな。
แป๊บหนึ่งนะ
お願いします。この弾丸に祝福を。
ลองซ้ายดิ พี่จำทิกได้อยู่ ไม่ซ้ายก็ขวาไม่ตรงหน้ามันจะมาขวาซ้ายมันจะมาขวาซ้ายตรงหน้าเออลองดิ ไม่ใช่
これはどうかな。こうなってしまうのです。うん。
หาก่อน ซ้ายขวา
だから
ขวามือขวามือเมื่อกี้ซ้ายไม่โดน
祈るね。
แต่ไปขวามือ เพราะว่าซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือตัวหลอก ปึ๊บ เข้าซ้ายมือ ปึ้ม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 เรียบร้อย
さあ、お願いします。これはどうかな。
ไปเป็นไรโว้ย
行きます。
ปึ้มอุ้ยเฮียหายไป1หลอดอุ้ยหายไปครึ่งหลอดเลยดีกว่า บุพาพิวสโล
状況を把握しました。行きます。
นี่ขนาดของ
あら、
tier 5แล้วนะ
これはこうなってしまうのです。
tier 5นะ มันเปลี่ยนด้าน
悔い改めてください。
โอ้ยนัดเดียว
お願いします。
ขวา
そこでお亡くなりになりなさい。
ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยตายห่า นั่นไงมันอยู่ซ้ายซ้ายมือ ถูกด้วยประเด็นมันอยู่ซ้ายมือ
皆様に感謝を。
ซ้ายมือซ้ายมือ1 ล้านตีเดียวล้านแล้วว่ะ <laughs> ว่าท่านมันปู เดี๋ยวก็ร่วง จำไว้นะครับเวลาตี raid boss ไม่ต้องใครไปสนใจคะแนนหรอกครับตีตีไปเหอะครับเดี๋ยวมันก็ร่วงอันดับอ่ะไม่เค นี่นะฮะวิลลี่ฮาร์ดผมต้องยืมละ
キボトスで行われるさまざまな事件の数々、
ไม่น่าไหวว่ะเวล 35 นะฮะ
シャーレに担当してほしいのです。
วิลลี่ฮาร์ด hardcore เดี๋ยวตี extreme ผมไม่น่าถึงนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนฮาซูมิก่อน มิกาไม่น่า work อ่ะ ผมมันต้องมีมิโมรีอ่ะ ต้องมีอิราจิต้า <laughs> ต้องมีอิราจิต้าอ่ะ ฮาซูมิ5ดาวปืนหนึ่งก็ดีอยู่ อันนี้ยิ่งตียิ่งแรง ชินะสึเหมือนไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ ตัวยืมไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งประเด็นอะ มันแค่ย้ายกล่อง เดี๋ยวกูเอาอิลาจิต้ามาละกัน อิลาจิต้าเนี่ย อิลาจิต้า กูจะบอกว่า special กูไม่ได้ใช้เลยอะ <laughs> ไม่ได้ใช้เลยอะนะ อันนี้สร้าง barrier คาริน มาชิโร่กระโปรงโลกกระโปรง ย้ายตำแหน่ง อิโรฮะ โอ้ แย่ว่ะ
似合ってる？
คายโกะเดรส <coughs> คายโกะ ปีใหม่ ซากุระโกะ มิโมริ แล้วก็ วาคาโมะ นี่ขนาดอมตะแล้วนะ skill EX นางน่ะ วาคาโมะอ่ะ แต่ทีเดียวนี่แม่งทีเดียวนี่คือไปเลยนะ 2หลอดอะบอสอะเลือดบอสหายเลย2หลอด แปลว่าอัพมาดี คิดถูกจริงๆ ต้องหลบรถไฟอะ 5เป้าหมาย หลังรัศมีอยู่ตำแหน่ง
休憩にしましょうか。
ปึ๊บ นี่ไง
戦いどころですね。
รวมกัน
逃がしませんわ。
รถไฟมาแน่รถไฟจะไปโคราชโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย
あなたのためなのです。お願いします。
ここが何
助かります。どころですね。
อิโรฮะ กูต้องมาละ
超無敵鉄鋼トラマル全身。名前恥ずかしいです。
อิโรฮะกูต้องออกละ ออกลงเลยลูก
助かります。
อิโรฮะ
用意して
โอ้ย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 เฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย้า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 ย
たくさん準備しましたよ。
ปึ๊บ <laughs> กูจับแก๊ปเกมได้แล้วไอ้น้องชาย
助かりどころですね。
ปึ๊บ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 เรียบร้อย พี่น้องชาย โอ้ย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 คายาโกะเดะโอ้ยโอ้ยคายาโกะปีใหม่ เฮียคายาโกะปีใหม่อาการออกครับพี่
まだまだ足りません。
ฝั่งนู้น
後方支援到着しました。
ซ้ายมือ
悔い改めてください。
結局こうなってしまうのです。皆さん、しっかり食べて頑張ってくださいね。
ฝั่งขวา ปึ๊บ ดี รับตำแหน่ง ซ้าย
お弁当を用意していますよ。
ปึ๊บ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  13ถือว่าดีงามพระราม8
タイミングバッチリですね。
โอเคอาการไม่ออกแล้วเว้ย
あなたのためなのです。お願いします。
เป็นด้าน
皆さん、しっかり食べて頑張ってくださいね。
โอ้ยโดน10 10 10 10 ระวังระวัง
ここが頑張りどころです。タイミングバッチリですね。
9แล้วโอ้ย
弁当を用意していますよ。
ขวาขวา
さあ、
ขวาแน่ขวาแน่
受け止めてください。
เฮ้ยขวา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 
ありがとうございます。
ระวัง
皆さん、しっかり食べて
ฝั่งนี้ซากุระโกะระวัง
頑張ってくださいね。
ไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย
ありがとうございます。
แม่งสลับตัวเมื่อกี้แม่งสลับตัวเมื่อกี้แน่นอน
ここが頑張りどころですね。
วาคาโมะ
後方支援到着しました。
วาคาโมะหัวหอกไม่ได้
ありがとうございます。
ตรงนะเรียบร้อยแตก ชิวชิว ชิวชิวก็เฮียแล้วไอ้สัตว์กูต้องไปอัพ
解決できて何よりです。
วาคาโมะว่ะ <laughs> ของ tier 5ต้องขึ้น tier 5แล้ว tier 5ต้องเข้าแล้วครับพี่ tier 5ต้องเข้าเลยครับ นี่ตัว100 ปีตุ๊กตาคนดิ่งสำหรับฝึกซ้อมของฉัน อิสุนะไม่ได้กล่าวแต่กูเติม <laughs> เห็นทุกคนมีรอยยิ้มผมก็มีความสุขแล้วครับ
キボトスで行われるさまざまな事件の数々、
มันไม่ตั๋วเลดบอสมันไม่พอ
シャーレに担当してほしいのです。
คนดู อุ้ยเอ็กตีมอีกหน่อยตีอินเชน อีกหน่อยกูตีท่อเหม็นได้อะสุดยอดละ90เยโดแวคาลินว่ะ เยโด อุ้ยพี่อย่างตึงเลย ดูซิเพชรฟ้ากูได้เท่าไหร่ฮะ เพชรฟ้าน่ะ อาโลน่าแจกเท่าไหร่150นี่ผมจะตีจนกว่าจะได้เพชรฟ้าแบบตึงๆ26ล้านนั่นนะ ตี47ล้าน47ล้านเราได้200อันนะนี่ฮะผมก็ขาดเพชรไม่เยอะเท่าไหร่อันนะ เดี๋ยวก่อนก็ จะไปดูซิผมเปิดให้เพื่อนยืมผู้จ้างช่วยเหลือนะฮะเผื่อว่าใครตั้งเพื่อนผมนะฮะผมจะมี ฮานาโกะเกของผมเองนะฮะ ฮานาโกะไว้สำหรับกวาดบอลกวาดมอนเว้ยประเด็นนะซูรุกิไม่น่า work เว้ย <coughs> ผมว่าโมอ่ะโมอ่ะได้สุดแล้วโมอ่ะ วาคาโมวาคาโมไปไหนเนี่ย วาคาโมติดภารกิจศึกทลายพันธะอยู่นะฮะ พันธะเคมีชีวะทุย ทีเสแทนละกันไม่มีใครยืมสักคน เสียใจนะฮะเสียใจนะฮะเอนโทนี่นะฮะเพื่อนไม่ค่อยมีฮะทำไงได้ อัพตันแล้วนะ skill EX นะฮะโอ้ย ก็ทำเป็นเล่นนะฮะแรงนะฮะเดี๋ยวอีกหน่อยต้องไปอัพซะหน่อยละ ซูรุกินะฮะ <coughs> เวล72หลายคนถามว่าเฮียพี่เวล72มันก็ชิวอยู่แล้วเปล่าวะ แล้วไงอ่ะก็เป็นยังไงครับก็ตี raid boss ละมีอะไรแนะนำเดี๋ยวก็แนะนำผมได้นะก็วันนี้ลาไปแค่นี้แหละ13 นาทีเองปะ